รอรางัได้ครับจาขึ้นยังอยู่ <c oughs> มเมแมงต์ก็ด้งคิดเด้อ <c oughs> นี่นนนมันเป็นดอกหม่สนิดหนึ่ง ็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งเนาะที่มีลักษณะแปลกประหลาดลักษณะยยยอ,อ,อย่าแคยๆคืออวัยวะเพศชายเนาะแต่โบหูอวาบา้านเหาเขาเอิ้นซื้อดอกเอียงเนาะก็เลยตัดสินใจต่างซื้อให้มันว่าดอกกระโดกระเดที่จริงแล้วโบแมนเนาะงูเพียงแต่ซื้อภาษาไทยเขาเอิ้นว่า ต้นหมอเขาหมอแกงลิงซึ่งมันเป็นพืชชนิดหนึ่งมาเกิดอยู่ตามทงหญ้าเถืงผู้ที่มีอากาศซุ่มและเย็นซึ่งมันเป็นจะวพวกพืชกินแมงไหมกินหมดพอพวกมันมีฟ้าเปิดเพื่อหล่อเหืาผัวกแมงไหมพวกหมดเขามาไต่ตอมแล้วตกเข้าไปในแล้วขึ้นบ่อใดกลายเป็นอาหารของพืชชนิดนี้ซึ่งจใดก็ตามแต่สําหรับข้าพระเจ้าแล้ว คิดว่าดอกใหม่ตัวนี้ก็เป็นดอกใหม่เซตหนึ่งทีว่าตาเอามาปลูกใส่โทดอกใหม่เอขึ้นคือชีง้งามแปลกหูแปลกตาคาดถาไม่ยิ่งไมยาทานได้สนใจอยากไปเบิ่งไปเห็นกะสามารถไปเบิ่งได้เนาะยู่ที่ทงกล้าปลาแปลกเมืองตะโอยแข้งสลัวันและยูดานใหญ่เมืองปากซองแข้งจับปะสักคลิปนี่กระจบกเพียงยทคารีเดอฝากไรฝากแซ์กันแน่ขอขอบใจ